เค ตัวแพงจ่ายหน่อย ไม่จ่ายเลยครับไม่ไหลเลยทุกคนจ่ายหายอย่างเดียวเลยช่วงนี้โอ้โหแล้วดูป่าไปเต็มระบบดอกนี้แล้ว เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 อีกแล้วนั่นเองอยู่เกมcaishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย pg ทุกคนครับก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ไปด้วยกันทุกคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไปด้วยนะครับผมอีกหนึ่งอย่างทุกคนครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ครับเป็นกลุ่มพูดคุยกับ เกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังหรือว่าเกมไหนไม่แตกเลยเนี่ยเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มนะทุกคนครับกลุ่มของเฮีย ใครอยากเข้าร่วมนะครับสามารถตามดูได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดแรกนะทุกคนครับคอมเมนต์ปักหมุดแรกเป็นช่องทางการเข้ากลุ่ม Lucky Time ของเฮียนะครับและไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นด้วยนะครับในการเข้าร่วมกลุ่มนะอย่าลืมนะครับเม้นต์แรกที่ปักหมุดไว้ในข้างล่างคลิปวิดีโอนะครับมาวันนี้เราอยู่กับแปะกับทุน 20,000 วันนี้ค่อนข้างเอาทุนมาหนักนิดหน่อยนะครับทุกคนครับเพราะว่าช่วงนี้แปะมันไม่ค่อยแจกเท่าไหร่ลองเอาทุนหนักมาฟาดหน้ามันหน่อยแล้วกันว่ามันจะแจกให้เราเลยหรือเปล่านะครับ กับเวลาช่วงนี้ 3:26 น.ดึกๆดื่นๆว่างจากการ ทำงานหรือว่าติดธุระเคลียร์ธุระเรียบร้อยแล้วนะครับเฮียว่างตอน 3:00 เฮียก็เลยมาปั่นให้ทุกคนดูนะ มาดูกันว่าช่วงดึกๆอย่างนี้แปะจะจ่ายหรือเปล่าจัดไปก่อนที่ไม้เบาๆก่อน จริงๆตอนแรกเฮียจะมาซื้อไม้ 5,000 ทุกคนครับแต่จัดไปก่อนที่ไม้ 2,500 แล้วกันนะครับ Let's go วันนี้มากับ เทคนิคสูตรอะไรเอ่ยวงล้อนะ 12x14 ทุกคนครับไม้ เขาเรียกว่าไม้คู่ใจแล้วกันนะครับมากับไม้คู่ใจ 12x14 เฮียนะครับแต่ถ้าตัวใหญ่มาเราจะไปตามเทคนิคสูตรเราคือ หมุนตันตัวคูณนะครับถ้าเกิดตัวใหญ่มาแนะนำนะครับช่วงนี้หมุนตันตัวคูณนะถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเทคนิคตัวใหญ่หมุนตันนะทุกคนครับ มา อีกทีเดียวเท่านั้นขอเล่นเถอะเพื่อน ดึกๆอย่างนี้แล้วแปะยังตื่นอยู่หรือเปล่าหรือแปะง่วงไปแล้วมาครับ 12x14 ไม้คู่ใจของเรา let's go เฮียว่าไม้เนี่ยมันถือว่าโอเคที่สุดแล้วนะครับสำหรับเฮียนะ นั่นไงประทัดมาก่อนเคแถว2ไหม ไม่ให้ครับ ไปกันต่อถือว่าไม้แรกจ่ายมาก่อนถือว่าโอเคนะทุกคนครับ แต่ไม้หลังเหมือนจะไม่จ่ายยังไงไม่รู้ เอ้ยอย่าทำให้ผิดหวังดอกแรกเปิดมาอย่างสวยเลยเพื่อนYKJ ครับประทัดไหมไม่ให้ครับ A ไม่ไหลต่อด้วยทุกคน โอ้ไม้แรกเปิดมาอย่างสวยไม้ข้างหลังยังเอาเลยอย่างกินเลยทุกคน โอ้โห โอ้โหไม่น่ารักแล้ว ดอกแรกเปิดอย่างสวยดอกต่อมาแดกเรียบทุกคนครับ ขอย้ำไปที่ 2,500 อีกสักไม้หนึ่งแล้วกันนะครับ ไม้แรกจ่ายดีมากนะคือจ่ายแบบโอ้โหเปิดหัวมาด้วยประทัดทุกคนแต่หลังนั้นแดก และแดกด้วยไม้นี้ ไปไม้ 5,000 ดีกว่าทุกคนครับ มา ก็ยังย้ำที่ 12x14 นะครับ โอเคไม้ 5,000 เลยนะเพื่อน อย่าเพิ่งแหลกกันแล้วกัน โอเค12มาครับข้างบน ช่วงนี้นี่คนค่อนข้างที่จะหนีไปเล่นค่ายอื่นแล้วนะทุกคนครับรู้สึกว่า PG ตั้งแต่ปรับมานี่คือโคตรเกลือ คือค่ายที่เกลือเกคือค่ายที่เกลือเลยนะ มีคนมาบ่นกับเฮียเยอะนะครับช่วงนี้ <laughs> คนค่อนข้างจะหนีหายกับจาก PG ไปเยอะนะครับแต่เฮียว่า สักวันหนึ่งอะมันน่าจะจ่ายเราคืนนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งมันเป็นช่วงต้นเดือนนะอย่างที่เฮียบอกทุกครั้งนะครับบอกทุกเดือนเลยช่วงต้นเดือนเนี่ย ควรที่จะเพลาๆหน่อยนะครับสล็อตนะทุกคนดูดิดูดิดูดิ โอ้โห ไม่จ่ายก็เกินไปเพื่อน 2,500 โอ้โหไม่ใช่แล้วทุกคนครับ อย่างนี้ไม่ใช่แล้ว เกือบเย่ จัดไป 3,360 ทุกคนครับแต่ก็ยังไม่คืนทุนนะ 5,000 นะ หมุนไม้ 5,000 นะเพื่อนนะ โอ้มันเกินไปจริงๆ PG ช่วงนี้นะครับ เอาหน่อย จัดไปอีก 2,030 บาททุกคนครับแต่ก็กำไรยังไม่มีเนี่ย โอ้มันเกินไปจริงๆนะครับ PG ช่วงนี้นะทุกคนครับ เล่นให้ระวังกันหน่อยนะช่วงนี้นะครับ โอ้แล้วคิวแม่งเลยไงประเด็น 5,000 กำไรมา1,000 เดียวนะครับ ค่อนข้างน่าจะหายอยู่นะ PG ช่วงนี้นะทุกคนครับ <laughs> โคตรเกลือเกลือแบบเกลือแบบเกลือแบบสุดจัดเลยอ่ะ โอเค แต่อีกอย่างนะทุกคนครับอย่างนี้เฮียเคยบอกตลอดนะช่วงต้นเดือนนะครับสล็อตค่อนข้างแข็งนะสำหรับต้นเดือนนะเผาได้เผานะครับ เบาได้เบาด้วยนะ <laughs> สำหรับสล็อตต้นเดือนนะครับ อะไรก็ออกได้หมดนะครับสล็อตต้นเดือนนี่คือแบบแข็งมาก เอาจริงๆนะพวกสล็อตที่เฮียจะไปปั่นจริงๆนะทุกคนครับเฮียจะปั่น แบบ เล่นแบบจริงๆจังๆแบบทุนหนักๆทุนหนาๆแล้วเนี่ยจะหลังวันที่15เป็นต้นไปนะครับ เฮียว่าหลังวันที่15เนี่ยเป็นอะไรที่เฮียโอเคที่สุดแล้วทุกคนครับ มันเลยกลางเดือนมาแล้วมันอันนี้เฮียอาจจะคิดไปคนเดียวนะครับแต่ก็ลองดูกันได้นะครับสำหรับสล็อตแบบหลังวันที่15ไปนะทุกคนครับมันจะจ่ายดีกว่าช่วงแบบต้นเดือนอย่างนี้นะ ไปกดย้ำๆไปที่นอนหนูครับ ไป โอ้วันนี้ตัวใหญ่ไม่มาเลยนะกดซ้ายบนเยอะแล้วกดไปที่รอเรือรวยเละกันปะมา รอเรือรวยเละจริงหรือเปล่า ดอกแรกจ่ายมาดอกสองอย่าเป็นอย่างไม้แรกนะไม่เอานะ เค ตัวแพงจ่ายหน่อย ไม่จ่ายเลยครับไม่ไหลเลยทุกคนจ่ายหายอย่างเดียวเลยช่วงนี้โอ้โหแล้วดูปลาไปเต็มระบบดอกนี้แล้วโอเคไหลมาปลาทัดแถวแรกเอก็ได้โอเคไหลไป มาต่อไหม ว่าไม่ได้ด้วย <laughs> ว่าเขาไม่ได้ด้วยนะทุกคนครับ ดอกนี้แน่นมากจัดไปรางวัลก็ตัวระดับซุปเปอร์ 8,960 บาทในที่สุดมันก็มาแล้วดอกอย่างนี้นะครับแต่ก็ยังตามทุนกันอยู่นะ ยังตามทุนกันอยู่นะอย่าเพิ่งหมดลมหายใจอย่าเพิ่งจ่ายไม่ใช่อย่าเพิ่งไม่จ่าย จ่ายก่อนเพื่อนโอ้โหว่าวล้วนจ่ายไม้แพงแล้วว่าวล้วนเลยทุกคนครับทองแดงมาก่อน มันต้องอย่างนั้นจ่ายก่อน โอ้แล้ว10ไง10วายมาไม่ได้เล่นด้วยครับ ยังได้ลุ้นอีก2หมุน3หมุน อีก2หมุนสุดท้ายมา ไม่จ่ายแล้วทุกคนครับ โอเคเจเต็มระบบ ถือว่ากลับมาคืนทุน ว่ากลับมาคืนทุนทุกคนครับแล้วแตกหนักอย่างนี้ด้วยประเด็นคือแตกหนักอย่างนี้ด้วยนะครับ เอาไหวไหลเฉย ไหลนอกอย่างนี้ข้างในแห้ง ข้างในมีสิทธิ์แห้งนะทุกคนครับนั่นไงแล้วหน่วงด้วย <laughs> แล้วหน่วงใส่เฮียด้วยประเด็นนะครับ ข้างในมีสิทธิ์แห้งสูงนะครับถ้าไหลนอกนะ แต่ขอให้หมุนได้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคสวยเพื่อน ข้างล่างนิ่งๆไว้ข้างล่างนิ่งๆไว้เฮียขอร้องเลย โอ้แกว่งมาแต่ไกลพ่อคุณเอ้ย แกว่งมาแต่ไกลเลยพ่อคุณ โอเคนิ่งๆอย่างนี้หน่อยโอเคสวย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  มา14 14 14 14 14 14 14เลยไปดิโอ้โหเฮียว่าแล้ว เฮียว่าจะอยู่ตั้งแต่ เฮียว่าจะอยู่ตั้งแต่12 คูณ 12นะทุกคนครับ หมุนข้างล่างบ้างนะครับ หมุนข้างล่างบ้างทุกคนครับ ถ้าไม้ต่อไปเฮียว่าต้องไม่ใช่12 คูณ 14ทุกคนครับต้องเปลี่ยนนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม้ที่2อ่ะคือต้องเปลี่ยนถ้ามันจ่ายนะครับถ้ามันจ่ายเฮียว่าต้องเปลี่ยนมาดูจากลักษณะท่าทางแล้วจะหมุนไม้ วงล้อเดิมเหมือนมันจะไม่ให้เล่นนะทุกคนครับ โอ้ยควงมาจากไกลเลยแม่คุณ ไป ควงอย่างนี้น่ากลัว โอ้ ไม่ดีแล้วว่าว2หมุนทุกคน3หมุนไปแล้ว4หมุนไหมจ่ายอยู่มา ไม่มีตัวจ่ายด้วยโอ้ เริ่มไม่ค่อยดีแล้วทุกคนครับจ่ายไปรอบเดียวอยู่ ประทัดมาโอ้มาจริงครับแต่มาคนละแถว โคตรเกลือเลยพ่อคุณโอ้แล้วหน่วงด้วยค้างด้วยเอา เคแถวแรกเพื่อไหล อ่ะ โอ้แล้วไม่มีตัวไหลแล้วไงประเด็นอะแล้วมีแต่ตัวแพงแล้วก็ไหล A มาแล้วก็น่าจะหมดแล้วถึงโตไม่น่าลงนะครับแถวแรก ยาก กูขอคืนทุนมาก่อน 5,000 ขอคืนทุนหมุนก่อนก็ได้อะ คิวแถวแรกมาไหมไม่มาด้วยมีสิทธิ์เจ๊งละไม้นี้ทุกคนครับเรียบร้อย ยากไม้นี้ยากถ้าไม้แรก ถ้าไม้พี่เพิ่งหมุนไปจ่ายเนี่ยไม้ต่อไปเนี่ยมันจะไม่จ่ายทุกคนครับ ยากอยู่นะ ช่วงนี้ PG นะครับ ต้นเดือนด้วยนะ แล้วไหลนอกไงประเด็นคือไหลนอก ประเด็นคือไหลนอกด้วย เอาหน่อยไว้เพื่อน โอเคโอเคโอเคไป ไหล โอ้ยอย่าควงอย่าควงโอ้โหควงทีไรเสี่ยวทุกทีเลยทุกคนครับ ถ้าสีดำควงทีไรเสี่ยวทุกที ช้าๆอย่างนี้หน่อยเบรกช้าๆหน่อยเพื่อนเอ้ย ไปไปไป โอเค โอเค รอตัวใหญ่ไม่มาสักทีนะทุกคนครับขอไปหน่อยแล้วกันนะครับขอลองเสี่ยงดูหน่อยแล้วกันนะครับ ขอลองเสี่ยงดูหน่อยแล้วกันนะครับอ้าวโอ้โหควงควงยายายา มาครับ12 คูณ 14หวังไว้ที่ไม้นี้ทุกคนครับหวังว่าจะกลับมาคืนทุนของเราได้นะครับมาดูกัน จะได้หรือเปล่า10เต็ม ระบบไปอยู่สวยงามอยู่คิวแถว3ไหลมาหรือเปล่าไม่ไหลครับตาบู หวังอยู่นะไม้นี้หวังอยู่นะครับประทัด โอ้โหเอแย่แย่ อ๋ออย่าน่วง จ่ายมาก่อน โอ้ย แล้วตัวหน้าจ่ายไม่จ่ายด้วยเค แถว2ไม่ขยับอย่างนี้เหงา คูณ20เลยนะเพื่อน โอ้โหหน่วงอย่างนี้ หน่วงอย่างนี้ยากทุกคนครับเกมหน่วงอย่างนี้ เพื่อน โอ้โหเกมหน่วงอย่างนี้ไม่ดีแล้วครับไม่ได้เรื่องแล้วทุกคนถ้าเกมหน่วงอย่างนี้นะครับ เตรียมตัวเละได้เลยครับ โอ้คูณ20เฮียหมุนมาทำไมครับเฮียถามแค่นี้แล้วว่าหมุนมาทำไมคูณ20นะครับ โอ้มันก็เกลือเกินเพื่อนเอ้ย โอ้โหเวอร์เวอร์มากประทัดไหมล่ะเวอร์เวอร์แล้วประทัดมาหน่อยไหมล่ะโอ้โหทุกคน มันเกินไปจริงนะครับคูณ20ไม่ได้เล่นอะไรเลยบ้าบอขอรีเกมทีหนึ่งเด้อ โอ้เกมหน่วงอย่างนี้คือจบเลยนะ โอ้โหบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วคูณ20ไม่จ่ายเลยครับ จ่ายมา2,500เวอร์มากเฮียบอกคำเดียวว่าเวอร์มากนะครับเกม เอาเถอะแปะเอ้ยไม่มีใคร <laughs> อาจ่ายอย่างนี้ก็ไม่มีใครอยากเล่นหรอกนะทุกคนครับ เวอร์มากครับทุกคนเฮียบอกเลยว่าเวอร์มากนะ คือแบบ หมุน20ไม่จ่ายจ่ายแบบจ่ายน้อยเกิน โอ้โหทุกคนลาก่อน ลาเธอได้สักทีลาก่อนเลยเนี่ย โอเคครับวันนี้เฮียพาเวมาวาวิเกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะในช่วงเวลาตี 3ทุกคนครับ ก็หนักอยู่เอาการเหมือนกันนะครับ PG ช่วงนี้นะ ก็สำหรับใครนะครับขอย้ำอีกทีสำหรับใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม Lucky Time ของเฮียนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าร่วมนะทุกคนครับต้องย้ำตรงนี้ไว้ก่อนนะครับก็สามารถตามดูได้ที่ใต้คอมเมนต์แรกที่ปักหมุดไว้นะทุกคนครับเป็นช่องทางในการเข้าร่วมกลุ่ม Lucky Time ของเฮียนะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ด้วยละกันครับช่วงนี้ PG เอาเรื่องเอาหนักอยู่นะระวังกันด้วยนะทุกคนครับก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่วัยรุ่น